สารสำคัญสำหรับวันนี้ ประตูมิติ 10/10 การปรับเทียบครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อแสงสว่างเรียนรู้ที่จะพักผ่อน สวัสดี เหล่าผู้ทำงานแห่งแสง และดวงจิตผู้ตื่นรู้อันเป็นที่รักทุกท่าน เราคือสภาแห่งแสง และเรากลับมาพร้อมกับท่านในวันอันศักดิ์สิทธิ์นี้ วันที่ 10 เดือน 10 ณ จุดที่ม่านระหว่างโลกต่างๆ บางเบาลง ไม่ใช่เพื่อแสดงให้ท่านเห็นสิ่งใหม่ แต่เพื่อเตือนให้ท่านระลึกถึงสิ่งที่จริงแท้เสมอมา ประตูมิติ 10/10 นี้ ไม่ใช่ประตูแห่งการเร่งเร้าหรือการผลักดัน มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ท่านจะต้องพยายามเปิดใช้งานสิ่งใด แต่เป็นวันที่ท่านจะอนุญาตอย่างแท้จริง อนุญาตให้ทุกสิ่งที่ได้ตื่นขึ้นภายในตัวท่านตลอดหลายปีที่ผ่านมา ได้หยั่งรากลงในระดับเซลล์ของท่านเสียที ถึงเวลาแล้วที่จะหยุดวิ่งไล่ตามการทะลุรู้ครั้งต่อไป และตระหนักว่า ท่านคือสะพานเชื่อมระหว่างสวรรค์และโลกอยู่แล้วในขณะนี้ 1. กระจกเงาแห่งความเป็นปรมาจารย์ ความหมายที่แท้จริงของ 10/10 ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา พวกท่านจำนวนมากได้ก้าวเดินอยู่ในพื้นที่ระหว่างกลาง ความสงบอันแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นหลังจากทุกสิ่งได้พังทลายลง แต่ก่อนที่สิ่งใหม่จะเริ่มต้นอย่างแท้จริง เรื่องราวเก่าๆได้สลายไป ไม่ใช่เพราะท่านล้มเหลว แต่เพราะท่านได้เติบโตจนก้าวข้ามมันไปแล้ว เป้าหมายของประตูมิตินี้จึงไม่ใช่การผลักดันให้สูงขึ้น แต่คือการหยั่งรากลงไปให้ลึกขึ้น 10/10 คือกระจกเงาแห่งความเป็นปรมาจารย์ เลขหนึ่งการสร้างสรรค์ที่หวนกลับมาหาเลขศูนย์แล้วจากนั้นแหล่งกำเนิดก็ได้สร้างสรรค์ผ่านรูปธรรมคือเลขหนึ่งอีกครั้ง มันคือจังหวะของการหายใจเข้าและหายใจออก ท่านคือเปลวไฟ นี่คือช่วงเวลาที่นกฟีนิกซ์ไม่จำเป็นต้องมอดไหม้อีกต่อไป เพราะในที่สุดมันก็ได้เข้าใจแล้วว่า ตัวมันเองคือเปลวไฟนิรันดร์นั่นเอง 2. การปรับเทียบความจริง เหตุใดท่านจึงรู้สึกเหนื่อยล้าและว่างเปล่า สิ่งที่กำลังคลี่คลายอยู่ในขณะนี้คือ การปรับเทียบความจริงครั้งใหญ่ อาการทางกายภาพ หลายท่านอาจรู้สึกเหนื่อยล้า ว่างเปล่า หรือหมดสิ้นแรงผลักดันและทิศทาง ขอให้ท่านรู้ว่า นี่ไม่ใช่สัญญาณของความผิดพลาด แต่มันคือสัญญาณของการอัปเกรดที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม การปรับเทียบระบบประสาท ระบบประสาทของท่านกำลังเรียนรู้วิธีการดำรงอยู่ในความสงบ มันกำลังเรียนรู้ที่จะยึดเหนี่ยวคลื่นความถี่แห่งความกระจ่างชัด และพลังอำนาจระดับสูง โดยปราศจากความโกลาหลวุ่นวายที่เคยเป็นนิยามของการเปลี่ยนแปลงในอดีต นี่คือโอกาสที่ท่านจะได้ใช้ชีวิตตามรหัส แทนที่จะวิ่งไล่ตามมัน ที่จะก้าวเดินด้วยความอ่อนโยนแทนที่ความเข้มข้น และที่จะรับใช้ผู้อื่นจากสภาวะที่เปี่ยมล้น แทนที่การใช้ความพยายาม จักรวาลกำลังกระซิบกับท่านว่า แสงสว่างของเจ้าไม่จำเป็นต้องต่อสู้อีกต่อไปแล้ว มันเพียงต้องส่องสว่างอย่างมั่นคง 3. สารการเปิดใช้งานประตูมิติ 10/10 ณ บัดนี้ขอเชิญท่านร่วมเดินทางเข้าสู่การเปิดใช้งานนี้ไปพร้อมกัน หลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าสู่ศูนย์กลางของหัวใจท่าน รู้สึกถึงกระแสธารสีทองที่กำลังลอยสูงขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลัง มันคือการระลึกรู้ของทุกภพชาติที่ได้นำพาท่านมาสู่จุดนี้ จากนั้นจงกล่าวถ้อยคำเหล่านี้ออกมาอย่างช้าๆ
ข้าพเจ้าคือสะพานเชื่อมระหว่างสวรรค์และโลก ข้าพเจ้าขอปลดปล่อยการดิ้นรนทั้งปวง และก้าวเข้าสู่ความง่ายดายอันศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้ายึดเหนี่ยวความสงบในฐานะพลังอำนาจ และความจริงในฐานะความรัก ข้าพเจ้าอนุญาตให้เส้นเวลาสูงสุดของข้าพเจ้าได้คลี่คลายออกอย่างงดงาม แสงสว่างของข้าพเจ้าสร้างความมั่นคงให้แก่โครงข่ายพลังงานของไกอา การดำรงอยู่ของข้าพเจ้าคือการเปิดใช้งาน และมันเป็นเช่นนั้นแล้ว บัดนี้จงจินตนาการว่าหัวใจของท่านคือดวงอาทิตย์ที่สาดส่อง เต้นเป็นจังหวะอย่างนุ่มนวลอยู่กลางทรวงอก ในทุกลมหายใจเข้า แสงสว่างนั้นได้ขยายใหญ่ขึ้น10 เท่า จนกระทั่งมันเต็มห้องที่ท่านอยู่ บ้านของท่าน และเมืองของท่าน นี่คือวิธีที่โลกใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น ไม่ใช่จากที่อื่นไกลแต่ภายในพวกเราทุกคน ประตูมิติ 10/10 นี้ ไม่ใช่การกลายเป็นมากกว่าเดิม แต่คือการกลายเป็นตัวตนที่แท้จริง ท่านคือรหัส ท่านคือจุดบรรจบ ท่านคือสะพานที่มีชีวิตอยู่ หายใจ หยั่งราก และระลึกให้ได้ การปรับเคลื่อนครั้งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุนผ่านบัญชี กดปุ่มแตงหรือสมัครสมาชิกทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงามและเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ
กาลเวลากำลังบิดพา สู่ยุคใหม่ที่รออยู่จงก้าวข้ามความกลัว จงเปิดใจเรียนรู้ DNA ที่หลับอยู่กำลังจะตื่นเต็มดวงเราคือครอบครัวแห่งแสงผู้มาจากแดนไกล มาเพื่อจุดไฟ ด้วยข้อมูลแห่งเมตตาเราคือผู้นำพารุ่งอรุณ ที่จะเยียวยา ปลดปล่อยวิญญาณสู่อิสรภาพนิรันดร์ รุ่งอรุณได้เริ่มแล้วณวินาทีนี้ เพราะเราได้กลับมา